Fuji เปิดตัวกล้องรุ่นใหม่ Fujifilm X H ทู นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เน้นในการถ่ายภาพนิ่งนะครับ โดยเฉพาะแต่งานวิดีโอนะครับก็ต้องบอกครับว่าไม่น้อยหน้าใครนะครับ เพราะว่าสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ถึง แปด เค กันเลยทีเดียว จะมี rate ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมเฟิร์สครับในช่อง The Peak นะครับ ล่าสุดนะครับทาง Fujifilm นะครับได้เปิดตัว Fujifilm X H ทู ครับ ซึ่งกล้องรุ่นนี้นะครับเป็นกล้องที่หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ เพราะว่าในช่วงตอน Fujifilm X H ทู เอส นะครับได้เปิดตัวออกมา ตอนนั้นนะครับทาง Fuji นะครับก็แจ้งว่าจะมีกล้องรุ่นใหม่นะครับที่ชื่อ Fujifilm X H ทู มาในเซ็นเซอร์ X-Trans CMOS ห้า เอช อาร์ นะครับซึ่งจะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซลครับ จะมี rate เต็มๆยังไงนะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ เจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าอย่างที่ผมแจ้งไปคือใช้เซ็นเซอร์ X-Trans CMOS ห้า เอช อาร์ นะครับความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ข้อดีนะครับของเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็คือมันจะลด base ไอ เอส โอ นะครับเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าใครติดตาม Fuji อยู่นะครับก็จะรู้นะครับว่าเจ้าตัว Fuji นะครับปกติ base ไอ เอส โอ นะครับจะอยู่ที่ สองร้อย นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ถือเป็นกล้อง Fujifilm ที่ใช้เซ็นเซอร์ X-Trans CMOS ที่มี base ไอ เอส โอ ต่ำที่สุด แล้วก็มีความละเอียดนะครับที่สูงที่สุดนะครับใน X Series แล้ว นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับเจ้าตัว X Processor ห้า นะครับที่มีความเร็วสูงนะครับแล้วก็มี เอ ไอ นะครับในการช่วยตรวจจับนะครับพวกระบบโฟกัสทำให้ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดนะครับถึง แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส แบบ ProRes นะครับ สี่สองสอง สิบ บิตแบบ internal กันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับจุดเด่นของตัวนี้นะครับสำหรับผมนะครับก็คือ Electronic Shutter นะครับที่เราสามารถดันนะครับไปได้สูงสุดนะครับที่ หนึ่งต่อ หนึ่งแสนแปดหมื่น วินาทีครับโดยปกติแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นไหนนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะให้ไม่เกินนะครับหนึ่งต่อ สามหมื่นสองพัน ครับแต่อันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเลขนะครับที่ถือว่าเร็วมากๆกันเลยทีเดียวครับหลังจากที่เรานะครับพูดสรุปคร่าวๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะนะครับด้านงานวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Fujifilm X H ทู ตัวนี้กันครับด้านงานวิดีโอตัวนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปครับว่าตัวนี้สามารถถ่าย แปด เค สี่สองสอง สิบ บิตนะครับได้สูงสุดนะครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นาที นอกจากนี้นะครับยังรองรับนะครับระบบ ProRes ต่างๆนะครับทั้ง ProRes สี่สองสอง เอช คิว ProRes สี่สองสอง ProRes สี่สองสอง แอล ที แล้วก็ ProRes สี่สองสอง Proxy นะครับซึ่งนอกจากการที่ตัวนี้รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับในระดับที่เป็น แปด เค แล้ว โฟร์ เค นะครับ Full เอช ดี นะครับก็ยังสามารถถ่ายได้ด้วย แต่ก็จะมีข้อจำกัดครับด้วยความที่งานวิดีโอมันจะเน้นให้รุ่นเจ้าตัว Fujifilm X H ทู เอส ใช่ไหมครับทำให้ตัวนี้นะครับมันมีความกักเลนหนึ่งครับก็คือ โฟร์ เค นะครับจะได้แค่ หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น ก็ถือว่าเป็นข้อมูลกันไว้ครับ ถ้าใครต้องการ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวกล้องตัวนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานเท่าไหร่ครับ ด้านงานวิดีโอ โฟร์ เค นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับใช้ oversampling นะครับจากเจ้าตัว แปด เค ครับจาก แปด เค แหละ detail แปด เค ใช่ไหมครับลดลงมาเหลือ สี่ เค ทำให้ตัวนี้นะครับ detail นะครับมันดีมากๆเลย ส่วนใครนะครับที่ต้องการอัดนะครับที่เป็นแบบ external นะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถถ่ายนะครับเจ้าตัว แปดเค RAW นะครับ สิบสอง บิตนะครับผ่านนะครับเจ้าตัวพวก Atomos นะครับหรือเจ้าตัว external recorder นะครับที่รองรับนั่นเอง นอกจากนี้นะครับเมื่อคุณใช้นะครับเจ้าตัว F-Log สอง นะครับมันทำให้เจ้าตัว Dynamic Range นะครับมันสูงถึงนะครับ สิบสาม stop กันเลยทีเดียวครับแน่นอนนะครับว่าเจ้าตัว Fujifilm X H ทู ตัวนี้นะครับมันสามารถใช้พัดลมนะครับที่ออกมานะครับตอนที่มันมีเจ้าตัว Fujifilm X H ทู S นะครับตอนนั้นหลายๆคนก็คงสงสัยนะว่าเฮ้ยมันใช้ทำไมนะครับการที่มันออกมาครับนอกจากมันใช้กับ X H ทู S ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ยังสามารถใช้ได้นะครับเช่นเดียวกันครับแล้วกลับมาพูดถึงนะครับด้านการถ่ายภาพนิ่งกันอีกสักหน่อยนะครับตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์นะครับความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซล ซึ่งจะมีระบบกันสั่นนะครับภายในตัว นอกจากระบบกันสั่นนะครับจะช่วยนะครับในด้านงานวิดีโอแล้วนะครับให้เวลาเราถือมันมีความสั่นน้อยลง ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเคลมนะครับไว้ที่ เจ็ด stop ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับมันยังมีฟังก์ชันนะครับ Pixel Shift นะครับซึ่งมันจะถ่ายหลาย ๆ ภาพนะครับมารวมกันเราต้องกดนะครับในโหมดในกล้อง ซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้วิธีนะครับของเจ้าตัวระบบกันสั่นมาช่วย ข้อดีครับคือถ้าคุณเปิดโหมดนี้คุณไป process ต่อใช่ไหมครับ คุณจะได้ไฟล์นะครับความละเอียดนะครับสูงสุดนะครับถึง ร้อยหกสิบ ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวครับ ส่วนการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดนะครับที่ สิบสาม fps ครับใน Mechanic Shutter และ Mechanic Shutter ส่วนถ้าคุณใช้นะครับเจ้าตัว Crop Mode ครับก็จะได้นะครับถึง สี่สิบ fps หรือ สี่สิบ ภาพต่อวินาที อันนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่า drop นะครับจากเจ้าตัว Fujifilm X H ทู S นะครับมาประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวนั้นนะครับใช้เซ็นเซอร์นะครับที่เป็น Stack CMOS ก็จะไม่มีพวก rolling shutter นะครับแล้วก็ตัวนั้นนะครับจะได้ถ่ายภาพสูงสุดนะครับที่ สี่สิบ ภาพต่อวินาทีครับ ด้านพอร์ตนะครับของเจ้าตัว Fujifilm X H ทู นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะครบครันมากๆครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี Full Size เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี-C นะครับช่องเสียบนะครับทั้งไมโครโฟนและก็หูฟังนะครับเรียกว่าตอบโจทย์สำหรับงานวิดีโอมากๆ ส่วนการ์ดนะครับตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับเจ้าตัว ซี เอฟ Express นะครับที่เป็น Type B นะครับหนึ่งช่องแล้วก็ SD card นะครับที่เป็น ยู เอส เอส ทู นะครับสำหรับ หนึ่ง ช่อง ซี เอฟ Express ครับมันเหมาะนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับที่bitrate สูงๆนะครับแต่ส่วน SD card นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปถ้าเฮ้ยคุณทำการ์ดหายนะครับหาการ์ดยากไปซื้อใหม่นะครับ ซี เอฟ Express มันหาค่อนข้างยากเนาะแต่ SD card นะครับยังสามารถหาได้นะครับโดยทั่วๆไปครับก็เรียกว่าตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็น professional นะครับหรือว่าคนใช้งานแบบปกติครับ EVF ตัวนี้นะครับให้ความละเอียดนะครับมาที่ ห้าจุดเจ็ดหก ล้านจุดนะครับแล้วก็แล้วก็มี refresh rate นะครับอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ fps นะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างจะประทับใจกับตัวนี้นะครับก็คือด้านราคาครับ ราคานะครับของเจ้าตัว Fujifilm X H ทู ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพัน เหรียญนะครับสำหรับ body อย่างเดียว หรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆนะครับเทียบกับ Fujifilm X H ทู S ที่ตัวนั้นราคาอยู่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆครับ ราคาอย่างเป็นทางการนะครับของเจ้าตัว Fujifilm X H ทู ตัวนี้นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวนะครับในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับมารอดูกันตามครับว่าเฮ้ยราคาในประเทศไทยนะครับของเจ้าตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ส่วนกำหนดวางจำหน่ายตัวนี้นะครับอยู่ในช่วงปลายเดือนกันยายน ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Fujifilm X H ทู ครับว่าเฮ้ยมันมีสเปคยังไงนะครับทั้งภาพนิ่งวิดีโอระบบกันสั่นการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใครมีซีรีส์ APS-C อยู่ต้องการประสิทธิภาพสูงนะครับทั้งงานภาพนิ่งและงานวิดีโอตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเหมาะกันเลยทีเดียว ยกเว้นใครนะครับที่ต้องการสายรวดเร็วนะครับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ่าย สี่สิบ เฟรมนะครับตัวนั้นนะครับก็จะเหมาะนะครับกับเจ้าตัว Fujifilm X H ทู เอส มากกว่านั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ส่วนวันนี้ครับผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ